สารระยำจริงๆพวกแกเนี่ยเอาไปฮะตอนนี้ นี่ฮะดีมากมีน้องหนึ่งมาช่วยดูฮะพี่จะได้เปิดดูอย่างรวดเร็ว โบเขาให้ นี่ยังไงฮะ สาวสวย หนอน้อยเกียนได้ไงอย่าเกียนเพื่อนสิ สารยำจริงๆนอนน้อยเกียนใช่ไหมได้เดี๋ยวพี่แบนให้ ดูตรงนี้ก่อน เฮ้ยดูสู้กับแชมป์อยู่เหรอ ใช่ป่ะ ซีโนเนอร์คือสู้กับแชมป์อยู่ใช่ไหมสู้กับไอเทอร์โบอยู่ฮะตอนนี้ พี่ดูมาเดี๋ยวดิไม่ดู พี่ไม่ดูเกียนหรอก มันเสียเวลาคนอื่น นะฮะ ดูนี่ไง จับไป นอนน้อยเหมือนใช้สกานะเมื่อกี้นี้ น้องเอิร์ธมาแล้วเหรอสวัสดีครับ เอาละเรียบร้อยฮะโอ้โหกูไอฮะ เสียเวลาคนอื่น ถมเลยพี่ไม่ต้องไปโถมนะปล่อยให้มันงั้นแหละ เราจับคู่ยิงกันไปฮะอย่าไปใส่ใจเลย นะครับ พี่จะได้มีบางช่วงบางตอนตัดเป็นไฮไลท์นะครับรับรองพี่ไม่เอาเกียนออกคลิปพี่แน่นอนพี่เอาแต่พวกเราเล่นไฮไลท์กันออก เกียนหาพ่อมาหนอนน้อย คุยดีมัน ด่ามัน โบ๊ะบะยังไงฮะแชมป์อย่างกูไอเทอร์โบตัวนี้ จับคู่กับใครเอ่ยกูก็งง โบะ โบะเขาหัว ยังไงครับ เอา ประตู ยังไงฮะตอนนี้ก็ยังไม่มีคนจับคู่มึงตอนไหนมึงจะฆ่ากันได้เนี่ยไอเทพ น้องเทพตอนไหนจะฆ่ากันได้ครับพี่รอดูเราอยู่เนี่ย <laughs> ไอเทพฆ่าไม่ได้สักที นอนน้อยลีลานะใช่ใช่ใช่ นอนน้อยลีลานั่นแหละ ลีลาดีเหลือเกิน นอนน้อย นอนน้อยไม่ใช่นอนนะนอนนอนหลับพักผ่อนอ่ะ นอนน้อย เดี๋ยวพี่แบนให้ไม่ต้องห่วงถ้ามันยังหน้าด้านอยู่ในห้องอ่ะนะ ก็ดูไอ้เทพมานานแล้วเนี่ยตอนไหนมึงจะฆ่ากันเสร็จวะเนี่ย ไม่มีวี่แววที่จะฆ่ากันได้ตอนนี้ ยังไง <laughs> มาแล้ว มาเลยน้องซีเอ็น X2 to me ยังไงครับน้องเทพอันนั้นแน่ เอาละเรียบร้อยโอ้โหเจอแชมป์อย่างเช่นกวยเทอร์โบเก็บไปฮะมาดูทางด้านน้องพอสปวดขี้ฮะ กับทางด้านเอาละเรียบร้อยฮะเจอแชมป์ของเราเก็บไปได้ฮะเหลือน้องมิงอ้าวแล้วน้องมิงฮะโอ้โหแล้วเรียบร้อยฮะ <laughs> น้องมิงเขารอจังหวะจริงๆครับ <laughs>